สวัสดีจ้า มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดแกงหน่อไม้กันเนาะจ้ะ ขั้นตอนแรกเลยคือเฮาต้องต้มน้ำยานางให้มันเดือดแบบนี้ แล้วเฮาสิใส่เป็นข้าวเบื่อที่เฮาตำไว้นะจ๊ะ กับพริก ใส่ลงไป ละลายให้ข้าวเบื่อสุกก่อนนะจ๊ะ มันสิเพิ่มความเหนียว จากนั้นเฮาสิเพิ่มเนื้อปลาลงไปนะจ๊ะ อันนี้สิเป็นเนื้อปลาดุกที่เฮาล้างแล้ว ใส่ลงไปเพิ่มความนัว ถ้าผู้บ่มักบ่ใส่ก็ได้นะจ๊ะ จากนั้นเฮาสิใส่เป็นน้ำปลาร้าลงไปนะจ๊ะ ใส่ไปเลยกระบวยหนึ่งไปเลย จากนั้นเมื่อหม้อเดือดแล้ว เฮาจะใส่เป็นหน่อไม้นะจ๊ะ หน่อไม้ต้ม หน่อไม้สดต้มลงไปแล้ว ใส่ลงไปเลย เฮาก็สามารถประยุกต์ใส่กับอย่างอื่นได้นะจ๊ะ สิเพิ่มเป็นเห็ดเฟียงนะจ๊ะ เห็ดเฟียงที่เฮาต้มแล้วคือกัน หม้อเริ่มเดือดอีกรอบนึง เฮาสิใส่เป็นบวบลงไปนะจ๊ะ เพิ่มความหวาน อันนี้จะเป็นบวบหอมนะ ใส่ลงไปเบิดเลย แล้วก็สิเป็นข่าอ่อนนะจ๊ะ ใส่ข่าอ่อนลงไปเลย แล้วก็ปล่อยให้หม้อมันเดือดอีกรอบนึง หม้อเดือดแล้ว เฮาสิปรุงรสด้วยชูรสเนาะ ก็ใส่ชูรสลงไปนิดนึง ก็ซิมเบิ่งรสชาติตามที่เฮากิน บ่พอล่ะ ปลาแดกก็ใส่ปลาแดก บ่พอชูรสก็ใส่ชูรสนะจ๊ะ จากนั้นเฮาสิใส่ไข่มดแดงลงไปแล้วจ้ะ ใส่ไปเบิดเลย สุดท้ายนะจ๊ะ ก่อนปิดแก๊สก็จะเป็นใส่แมงลักนะจ๊ะ ใส่แมงลักลงไป นี่เป็นหน้าตาแกงหน่อไม้เฮานะจ๊ะ ใส่ไข่มดแดง ใส่เห็ดเฟียง ใส่บวบหอม อร่อยจ้า ไป เฮาไปกินกันจ้ะ